To you.
Day
To you ด้วยสิลูก
Happy
Birthday Happy birthday
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยายโดนไอ้นี่ไปแล้ว
ไม่เป็นไรก็อย่างนี้แหละ
เราต้องล็อกคอด้วยนะ วันนี้ก็ล็อกคอหนูกับมิวอย่างเงี้ย
เอาไหม Happy Birth ใหม่แล้วจะได้เป่า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday
to you.
เป่าเลย
เป่าได้เลยลูกเป่าได้ ลิกลูก
อีกอีกอีก
อีกอีกอ่ะ
เอ้ย
เก่งตบมือด้วยตบมือด้วยเก่งครับชื่นใจยายด้วยชื่นใจยายเออชื่นใจยายยายนะแดดไทยชื่นใจยายด้วยชื่นใจ
คิดว่าจบมากเลย
จับจังหวะเราไม่ได้
ถึงให้มันร้องเองเป่าเองเลย